ธรรม แล้วก็ศึกษาอย่างเป็นประวัติศาสตร์ เปรียบเทียบกับ ระหว่าง สังคมประเทศต่างๆแล้วก็มุ่งทำความเข้าใจ และ อำนวยประโยชน์ ที่คนส่วนใหญ่ คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาของเราเนี่ยนะครับ ก็ทำอย่างนั้นมาตั้งแต่ตั้งคณะ ก็เริ่มตั้งแต่ตั้งคณะ 2513 นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ หลังเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ที่ผู้คนในสังคม ตื่นตัว อยากเข้าใจสังคมและวัฒนธรรม ของตัวเองมากขึ้น อาจารย์กลุ่มหนึ่งในคณะของเรา ก็สนใจ ศึกษา วิจัย สอน แล้วก็เสนอความรู้ความคิด ในแนวเศรษฐศาสตร์ การเมืองมากขึ้น ได้รับการเรียกขาน ว่า สำนักเศรษฐศาสตร์การเมือง ผู้ก่อตั้งสำคัญที่สุด ไม่ทราบท่านที่อยู่ที่นี้หลายคนจะได้พบท่านไหมท่านจากไปแล้วนะครับ ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.วารินทร์ วงศ์หาญชาว ท่านจากไปเมื่อ 2550 อันนี้หลังจากพุทธศักราช 2516 ก็ได้มีการเขียนวิทยานิพนธ์ แนวเนี้ยนะครับเศรษฐศาสตร์การเมืองหลายสิบฉบับ ก็นักศึกษาของคณะเราด้วย มาจากรัฐศาสตร์จุฬาด้วยอักษรศาสตร์จุฬาด้วย และแม้แต่ธรรมศาสตร์ บางท่านก็มาเขียนกับอาจารย์ของเรา ก็ แล้วก็ เราก็ทำเป็นหนังสือ นะครับบางท่านคงได้เห็น อาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ ก็ร่วมกับผมก็ทำออกมาเล่มหนึ่ง เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ไทยนะครับจนถึง 2484 นะก็เป็นแนวเศรษฐศาสตร์การเมืองตอนนี้ หลังจากนั้น 2524 เนี่ยนี่ผมก็เล่า พวกท่านก็รู้แล้วก็หลายท่านก็เกิดทุกท่านมั้งก็เรียนเราด้วยกันเศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์นะครับก็เล่าประวัติศาสตร์หน่อยก็คิดว่าสำคัญไม่ใช่หน่อยอ่ะมันเป็น สาระสำคัญของเศรษฐศาสตร์การเมืองทีเดียว เมื่อปี 24 เนี่ย พวกเราก็ร่วมกันออก วารสาร เศรษฐศาสตร์การเมือง ก็ร่วมกันระหว่างคณะเศรษฐศาสตร์จุฬา กับสถาบันวิจัยสังคมด้วยอาจารย์น้อยก็มาด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการ ท่านที่แล้ว เราก็ออกติดต่อ นี่คุณก็ลองไปลองหาก็ได้นะ50 ฉบับครบแล้ว วารสารในประเทศไทย ออกแนวเนี่ย50 ฉบับต่อกันนี้มันก็คงน้อยมากนะถ้าวารสารเศรษฐศาสตร์การเมือง ก็มีอาจารย์กนกศักดิ์มีอาจารย์ณรงค์เป็น บรรณาธิการต่อเนื่องกันมา แล้วก็เมื่อ 2531เนี่ย2524ออกวารสารก่อนนั้นมี การเขียนวิทยานิพนธ์หลายฉบับจากคณะต่างๆคณะของเราด้วยแล้วก็ 2531เนี่ยเราตั้ง ศูนย์ศึกษาเศรษฐศาสตร์การเมือง ท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์กิตติคุณดร.ผาสุก พงษ์ไพจิตรก็เป็นผู้ในการระยะแรกแล้วก็มีต่อมานะครับ แล้วโปรแกรมของท่านเนี่ย ที่โปรแกรมของท่านเนี่ยผมก็ถามจาก ต้อยนักวิชากร ซึ่ง อยู่กับเรามาเที่ยวกันตลอดเนี่ย ก็29 รุ่นแล้ว แต่ว่าระยะเวลาก็21 ปีก็คือตั้งแต่2545อันนี้ตั้งต่างหากเป็นโปรแกรมพิเศษเลยคือแต่ก่อนเนี่ยเป็นโปรแกรม เศรษฐศาสตร์ปริญญาโทแล้วก็บางท่านก็มาเขียนเศรษฐศาสตร์การเมืองก็นับหลายสิบแต่ว่า ตั้งเป็นโปรแกรมต่างหากเลยก็มีท่านอาจารย์ณรงค์รองศาสตราจารย์เนี่ยขึ้นมาอย่างเนี่ยเมื่อกี้ที่ว่ารอกันอยู่แต่เดี๋ยวคงมาเพราะว่า จะต้องมาคุยให้เราฟังต่อด้วยท่านก็ ผลักดันให้มีการตั้ง ท่านนี้21 ปีมาแล้วแล้วก็29 รุ่นคือบางปีมันหลายรุ่นนะครับ ก็ปัจจุบันก็29 รุ่นแล้วก็คนที่จบไปแล้วเนี่ย ก็เช็คกับคุณนัชชากรเนี่ย390 คน แล้วก็กำลังศึกษา76 คน ก็รวมก็เกือบก็เรียกว่า466 คน ออกเป็นโปรแกรมใหญ่มากนะครับแล้วก็แนวนี้ มาเรื่อยเลย อย่างที่ว่าเมื่อกี้ ในช่วงกว่า 40 ปี สำนักเศรษฐศาสตร์การเมือง ได้ผลิตผลงานวิชาการ ออกมาเป็นจำนวน ผมคิดอยู่หลายทีแล้วว่าจะใช้คำอะไร แต่ผมอยากใช้คำนี้มหาศาล คือ สำนักของเราเนี่ยทั้งอาจารย์และลูกศิษย์ลูกนิสิต ผลิตออกมาเป็นจำนวน ยืนยันมหาศาล คือผมก็ลองนับนะ แล้วก็บวก เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมคิดว่าประมาณ 1,000 ชิ้น คือมันกว่า500แน่นอนเพราะว่านักศึกษาที่เป็นวิทยานิพนธ์และวิจารนิพนธ์ก็ เกือบ400แล้วนะฮะ แล้วก็อาจารย์อีกนิดมันก็หลายร้อยเพราะฉะนั้นมันต้องนับพัน ขออีก10 นาที ในช่วงเวลานี่ผมมองไปเห็นสัว วีรวัฒน์ซึ่งช่วย จัดงานในคราวนี้อย่างสำคัญด้วยนอกเหนือจากอาจารย์ธานี นะครับผมขออีก10 นาที ในช่วงเวลา กว่า40 ปีนะถ้านับจาก16แต่ ท่านเรานี่ก็ต้องออกต่อไปอีก5 ปี ในเวลากว่า40 ปีสำนักเศรษฐศาสตร์การเมือง ได้ผลิตผลงานวิชาการ ออกมาเป็นจำนวนขอพูดซ้ำคำเมื่อกี้ทีมหาศาล เป็นหนังสือ เป็นงานวิจัย เป็นชุดโครงการวิจัย เป็นวารสารวิชาการเป็นวิทยานิพนธ์ เป็นวิจัยนิพนธ์ รวมเมื่อกี้ผมบอกว่า น่าจะประมาณ1,000เป็นผลงานที่รวม ศูนย์ความสนใจและแนวทาง สรุปก็ผมสรุปแต่ว่าก็มากกว่านี้ด้วย สรุป2 ข้อ 1. ศึกษาและค้นคว้า เรื่องความเหลื่อมล้ำ ในการกระจายรายได้และทรัพย์สินในสังคมเศรษฐกิจไทย การผูกขาด และการคอร์รัปชัน การแก้ปัญหา โดยการใช้ระบบภาษี และการใช้จ่ายเงินของรัฐ ประวัติศาสตร์การปรับดุลอำนาจ ทางเศรษฐกิจการเมือง วัฒนธรรม ใน ระบอบของสังคม สังคมเศรษฐกิจไทย 2. ศึกษาเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ชุมชนของไทย ความมีน้ำใจ ความเป็นชุมชน สังคมเศรษฐกิจท้องถิ่น ภูมิภาค และเครือข่าย การพึ่งตัวเอง และการร่วมมือช่วยเหลือกันและกันของชาวบ้าน วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ ชีวิตและการรวมกลุ่มของชาวบ้าน และผู้ใช้แรงงาน ข้อเสนอ ระบบสวัสดิการ นี่มาถึงเรื่องที่สอง ความสำเร็จของโปรแกรมและเส้นทางอนาคต ของโปรแกรม ในปัจจุบันเป็นแนวโน้มวิชาการ สังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ เป็นสหสาขาวิชามากขึ้น Interdisciplinary สังคมมนุษย์ มีทั้งด้านการทำมาหากิน ความสัมพันธ์ระหว่างชนชั้น การเมือง การปกครอง ความเชื่อ และระบบคุณค่า สถาบันเหล่านี้สัมพันธ์ สืบทอด ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลง และมีความเข้าใจว่า ประเทศต่างๆ ต่างก็มีจุดตั้งของตน วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของตน ขณะที่เปิดต่อการค้า ต่อโลก และเทคโนโลยี ภายนอก เช่นนั้นแล้ว ประเทศ จึงจะเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง มีเสรีภาพ และมีศักดิ์ศรี โปรแกรมของเรา ประสบความสำเร็จอย่างมาก เรามีนักศึกษาปริญญาโท เข้ามาศึกษาจำนวนมากและต่อเนื่องทุกปี นักศึกษาของเรา มีประวัติศาสตร์การศึกษา และประสบการณ์ ที่สูงนะท่าน มองไปรอบห้องนี้ก็ชัดอยู่แล้ว ที่สูงและทุกมิติ ของสังคมเศรษฐกิจไทย หลายคนเติบโตคือผมเห็นตั้งแต่ ผมมัน83นะ หลายคนก็เติบโตเป็นผู้นำระดับสูง ในสังคมในมิติต่างๆช่วยสร้างชื่อเสียง ช่วยสร้างชื่อเสียงความเชื่อมั่น และความศรัทธาให้แก่โปรแกรมของเราเป็นอย่างดี ผมขอเสนอว่า โปรแกรมของเรา ได้เดินมา ถูกทางแล้ว คือเน้นศึกษา เพื่อเข้าใจสังคมเศรษฐกิจไทย เข้าใจและแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ของสังคม ศึกษาชีวิต ด้านเศรษฐกิจ และด้านวัฒนธรรม ของชุมชน เพื่อสะท้อน เข้าใจคุณค่า ความมีตัวตน และความใฝ่ฝัน ของ ชาวบ้านไทย ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย เสนอให้ชุมชน เป็นฐานของการพัฒนา เป็นระบบเศรษฐกิจ ที่มุ่งพัฒนาชุมชน และผู้คนส่วนใหญ่ เป็นสังคม ที่ผู้คน มีความสามัคคี อบอุ่น และมีสันติภาพ ผมมีความยินดี ที่มีการจัดงานวันนี้ ประสบความสำเร็จ ขอให้มหาบัณฑิตของเราทุกคน ได้เป็นพลังที่สำคัญ ผลักดันให้ชีวิตเศรษฐกิจ ของชาวไทย ได้รับการพัฒนา ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ ขอเปิดงานวันนี้ เศรษฐศาสตร์การเมือง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสังสรรค์ ขอขอบคุณครับ